กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนวันนี้มาจากช่องทาง Tong Kun ในเกม FIFA mobile นะทุกคน ในเราจะมาเล่นฟีฟ่าหนึ่งธรรมดาเหมือนเดิม ยังไม่คุ้นทีมยังพยายามจะไม่ลงแรงนะทุกคน ช่องนี้ลองใช้ไปไม่มีคนดูเลย เสียดายผมก็เสียใจนะไม่มีคนดูผมเลยอ่ะ เขาแจมรอเข้างานสักแป๊บหนึ่งนะพี่ชาย126เจอ127 OVR ทีมแมนยูกับทีมอะไรเดี๋ยวขอดูใหม่ลืมแล้ว ทีมเชลซี ตอนนี้เราจะ ผมยังไม่พยายามพาไม่รู้ตัวละครชื่ออะไรมั่ง โอ้2-3ตัวก่อน บังมาแล้ว สมมติซาร่า ซาร่าซาร่าพยาโอ้ยาพาราไปไม่รอด ได้มาปิดมุมก่อน ดึงกลับไหมไม่ดึง มันยาวเลยวะ เชี่ยโอ้โดนวะ แหม หมูไม่ออกมาติดตัวนี้ปันไรเลยทีนี้ไอเราก็ว้าวุ่นไง ส่งมา โมฮัมเหม็ดซาร่า พลิก โอ้ยเฮียมันไม่เดิน แหมตอนนี้มันกันเป็นว่าไม่เดิน เปิดนั่นติดติดติดสวย ไม่ออก ส่งเข้ากลางมา กลางหลุดขึ้นมาบน หลุดมาบนกระแทกชิ่งออกมา กระชากออกมาเปิดไม่เปิดไม่เปิด โอ้ยเฮ้ยชิ่งไม่ทันนะพี่ สไลด์เข้ามา ส่งดึง เล่นลูกนี้ปึ๊บ โค้งโค้งโอ้เฮ้ย ติดบล็อกติดบล็อก โอ้มันยืนหน้าเรา ยิงไกลๆโอ้ยเฮ้ย สวยยิงไกลรอบโอ้โห ช้าเกิน ขามันช้าเกินนะน้อง โอ้ เจอ โอ้ยเหี้ย มันจะท่าอะไรวะ <coughs> มันคือท่าอะไรไปแก จับดึงแล้วก็ดึงออกไป กลัวเลยท่าเหี้ยอะไรวะ เนี่ยมันดึงบอลไงวะไหนๆมึงดึงบอลใหม่ดิ ไหนมึงดึงบอลใหม่ดิอ๋อถูกแล้ว โอเค โอ้ยเฮ้ยอยู่หลังเขา ซาร่าสวยอยู่ซาร่า ซาร่า ฉาก พลิกสวยยิง โอ้ย เหี้ย กลับอีกนิดนึงกลับแล้วซาร่าหัวเม็ดซาร่ากู เฮ้ย นนผักอะ จูดบอลตันจูดบอลแฮมแพ้ เปิดแล้ว ติดกู ติดกู เซฟสวย เดยาซินกูเซฟ เดยาซินกูเซฟ เดยาซินเดยาซินกูเซฟ ยอกสวยซาร่าส่งมา ปุ๊บตัดขึ้นมาผ่าออกมา พลิกออกมาหนึ่งทีโอ้ยเฮ้ยส่งช้า จะไม่ค่อยชอบตัวช้าๆมาเล่น ติด ส่งจังหวะเดียวเคลียร์กับ โอ้ยซาร่าไล่ไปก่อนเฮียกูส่งบนสัตว์ตัดออก ส่งขึ้นบนเฮียส่งกลับลงมาทำไมเฮ้ยจะส่งคนเฮียเตะออกเฉย เฮ้ยไม่มีมุม เล่นลูกเปิดเลยนะ ลูกเปิดเลย สวยโลก จังหวะมันมาเนาะ จังหวะพี่มาไง เดี๋ยวบอยไปลงสนามมั้งไง <coughs> ผมก็ยังไม่ให้ใครนะทุกคน นี่ของมา นี่มันมาบอลว่ะมาบอลเหรอ มาบอลก็โดนกูดักอ้าวเล่นโสดเหรอ เขียวเลยเขียวเลยเขียวมา ไหลยาวมาซาร่า ปึ๊บ โค้งโค้งโอ้ยเอ้ย อ้าวเหี้ยหมดเวลาก่อนไม่ได้มุม <coughs> สักเกมแล้วกัน อะไร น้ำมูกไหล แต่วันนี้ผมไม่สบายเพื่อน อีกสักเกม โอ้ยเอ้ย บุกเขามาดีกว่าวะ เจอ ปารีสเอ้ยไม่ใช่ปารีสดิ อะไรวะ สวีเดน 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 เจอสวีเดนนะทุกคน น่าไอ้เหี้ยไอ้หลวกหลอกกูตามกูไม่ตามกูปิดลายบอล ไม่ตาม สัตว์เอ้ยแม่งชิ่งดี โนราลิโยติด มันซอนเซฟอยู่ปิดมุมดีอยู่ บังหน้าตัวไว้สัตว์ หมวก โอ้ยเชี่ย แม่เกือบแล้ว ขอปิดนี่ก่อนนะทุกคน โอ้ยเหี้ยไม่ออกพลิกไม่ติดพลิกไม่ได้มันติด สวย โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ส่งขึ้นหน้าเหรอซาร่าไม่ทัน เออน้องซาร่าก็ไม่ทันไง ติดไงมึงอะ ซาร่าพลิกพลิกพลิกสวย สวยซาร่า แหมไม่ใช่เท้าซ้ายไง เอาฝั่งของเขาใช้เดยาชีนะทุกคน ขอเราอยู่หน้าเขาอยู่หน้าเขาอยู่หน้าเขา อยู่หน้าก็เฮียสวยเอ้าไม่เอาบอลวะสัตว์ จอดหมดถ้าเจอกูไม่สนลูกใคร สวย อุ้ย ไอ้เหี้ยจ่อๆเดี๋ยวยายชินเซฟโอ้ยเหี้ยเขาเหนียวของเขาเหนียว โอ้มึงจะวิ่งไปทำไม สวยตัดบอลอยู่ซาร่าได้บอล จริงไกล เฮ้ยเหี้ยเขาได้กับตัวเองสัตว์เอ้ย ซาร่าก็ยิงไกล พลิกโอ้ยสัตว์ พลิกไม่ดีว่ะบอล ก็ต่อได้หมดอยาก ต่อบอลเลยมึงก็ต่อไปดิ โนดาลินโยมาในแดนแมนยู ติดกูอยู่ที่ไหนสัตว์ส่งบอลก็ส่งยาวเกิน ปุ้ย น่า ซาร่าดึงบอลเนี่ย <coughs> โอ้ยเย้ย สัตว์เล่นชิ่งเหี้ยวเนี่ย เออ ไปฟาวอีก โอ้ยสัตว์เอ้ย เข้าใกล้กัน โอ้ยมึงไม่ส่งนู่นวะสัตว์ แหม่ เฮ้ยมึงไม่ส่งบอลวะเมื่อกี้โอเคสวย ส่งสาระ เอาเฮ้ยเอ้ยไม่น่าพลิกเลย สไลด์ โอ้ย เดบอนทัชสัตว์ มึงเข้ากูนับตัวออก ติดก่อนหลังไง โอ้ยมึงไม่ดึงออกวะไอ้สัตว์กูใช้ skill แล้ว โอ้ยฟาวไหม อาจารย์ พลิกมา สวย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 จอจอ แม่จะไม่เข้ามันไม่ใช่นะจะจ่อแบบนี้ <coughs> จะจ่อแบบนี้ไม่เข้าไม่ใช่เดอะบอยลงมาแล้ว บังเลน เดอะบอยส่งบอลนะมันส่งดี เฮ้ยทำไมแหลกวะ เน็ตแน่เลย มันแหลกต้น ชิงออกมาแบบนี้ชิงออกมาแบบนี้ ชิงออกมาแบบนี้ใส่ไป ลากเองยิงเองนักเลงพอ เบอร์ 7ของแมนยู ลากมาตั้งแต่ไกลเข้ามาขยี้โรนัลโด ขยี้เมสซี่กองหลังของต้องขอร้องชีวิต เฮ้ย นะทุกคน ทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมก็ต้องขอฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ